สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาที่เรามีอยู่ตรงหน้ากันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจประเด็นที่ต้องบอกว่านับวันยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรื่องความมั่นคงปลอดภัยในโลกไซเบอร์ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ายุคนี้ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมด ภัยคุกคามก็ซับซ้อนขึ้นเยอะ แล้วก็ข้ามพรมแดนกันง่ายมากทำให้การรับมือเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์นี่ซับซ้อนมาก แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วด้วย การที่ประเทศเดียวจะจัดการเองทั้งหมด มันคงเป็นไปได้ยากนะครับ การประสานงาน แลกเปลี่ยนข้อมูล หรือว่ามีกรอบกฎหมายสากลที่สอดคล้องกันเนี่ยจำเป็นมากครับ
ค่ะ ซึ่งก็นำเรามาสู่หัวข้อหลักที่เราจะพิจารณาเนื้อหากันวันนี้เลยนะคะ จากเอกสารข่าวที่เราได้รับมา เกี่ยวกับการเข้าร่วมแล้วก็การลงนามในพิธีสนธิสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ ของสปปลาวค่ะ งานนี้จัดที่ฮานอยเวียดนาม
ครับวัตถุประสงค์ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือทำความเข้าใจบทบาทและก็มุมมองของสปปลาวนะครับ แล้วก็ดูว่าแก่นสารสำคัญของสนธิสัญญาฉบับนี้คืออะไร มันอาจจะมีผลกระทบหรือมีความหมายยังไงบ้าง ต่อสปปลาว แล้วก็ต่อภูมิภาคโดยรวม โดยเราจะยึดข้อมูลจากในเอกสารข่าวฉบับนี้เป็นหลักเลยนะครับ จะไม่มีการใส่ความเห็นส่วนตัวหรือข้อมูลนอกเหนือจากนี้เข้าไป
เยี่ยมเลยค่ะ ในเอกสารก็ชี้ให้เห็นนะคะว่างานนี้ไม่ธรรมดาเลย เป็นงานระดับสูง จัดช่วง 25-26 ตุลาคม 2025 มีบุคคลสำคัญระดับผู้นำประเทศเข้าร่วมหลายท่านเลย ทั้งท่านทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศสปปลาว ท่านเลืองเกลืองเกลืองประธานประเทศเวียดนาม แล้วก็ท่านอันโตนิโอ กูเทเลส เลขาธิการใหญ่ UN ด้วยค่ะ
ครับ มีจุดที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือถึงแม้ท่านประธานประเทศสปปลาวจะนำคณะไปด้วยตัวเองเนี่ย แต่ตามข้อมูลในเอกสาร คนที่ลงนามในสนธิสัญญาจริง ๆ ในนามรัฐบาลสปปลาว ก็คือท่านพลตรีวิไลล่าคำฟอง ซึ่งท่านเป็นรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันความสงบครับ
อ๋อ ค่ะ นั่นก็เป็นการปูพื้นให้เห็นภาพรวมได้ดีเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองมองในมุมกว้างขึ้น ระดับสากลล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยให้มุมมองของทางเวียดนาม เกี่ยวกับความสำคัญของสนธิสัญญาฉบับนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ในเอกสารที่เราดูอยู่เนี่ยให้รายละเอียดว่าท่านประธานประเทศเวียดนาม ได้กล่าวเน้นย้ำเลยนะครับ ทั้งความหมายเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ความสำคัญในทางปฏิบัติของสนธิสัญญาฉบับนี้ ท่านมองว่านี่เป็นการสะท้อนความเป็นเอกภาพ แล้วก็ความมุ่งมั่นร่วมกันของประชาคมโลกนะครับ ฐานกลไกของ UN เลย ที่จะสร้างสภาพแวดล้อมทางไซเบอร์ให้มีความปลอดภัย มีเสถียรภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนได้
ประเด็นเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงทางไซเบอร์ มันสะท้อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค หรือความมั่นคงอย่างเดียว
เหมือนการปกป้องอำนาจอธิปไตย และผลประโยชน์แห่งชาติ ซึ่งในยุคดิจิทัลแบบนี้ การพัฒนาประเทศในแทบทุกด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคม หรือการบริหารราชการเนี่ย มันต้องพึ่งพา ICT อย่างเข้มข้น ถ้าพื้นที่ไซเบอร์ไม่ปลอดภัย การพัฒนาก็อาจจะหยุดชะงัก หรือเกิดความเสียหายต่อผลประโยชน์ชาติได้ ดังนั้นการบริหารจัดการพื้นที่ไซเบอร์ให้ดี มีระบบ ปลอดภัย น่าเชื่อถือ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันโดยตรงกับการพัฒนาที่ยั่งยืนเลยครับ
โห การเปรียบเปรยว่าเหมือนปกป้องอธิปไตยนี่เห็นภาพชัดเลยค่ะว่ามันสำคัญระดับยุทธศาสตร์ชาติจริง ๆ เอาละค่ะ พอเห็นภาพรวมจากมุมสากลกับประเทศเจ้าภาพอย่างเวียดนามแล้ว คราวนี้เราหันมาดูท่าทีมุมมองของสปปลาวกันบ้าง จากข้อมูลที่เรามีท่านพลอวิไลล่าคำฟองผู้ลงนามแทนเนี่ย ท่านได้แสดงทัศนะไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็บันทึกคำกล่าวของท่านพลอวิไลไว้ด้วยนะคะ ท่านเริ่มด้วยการชื่นชมรัฐบาลเวียดนามเลย ที่เป็นผู้ริเริ่มแล้วก็มีบทบาทนำในการผลักดันร่างสนธิสัญญาฉบับนี้มาตั้งแต่ปี 2019 จนกระทั่งมาเป็นเจ้าภาพจัดพิธีลงนามครั้งนี้ ท่านก็เน้นนะคะว่าสนธิสัญญาฉบับนี้เนี่ยสำคัญมาก ในฐานะที่เป็นเครื่องมือทางกฎหมายระหว่างประเทศ ที่จะใช้ต่อสู้กับปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์
ค่ะ การที่สปปลาวกล่าวชื่นชมบทบาทนำของเวียดนามอย่างชัดเจนในเวทีระดับนี้ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และก็ความร่วมมือระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ ท่านพลเอกวิไลยังกล่าวต่อไปด้วยนะคะว่า การลงนามครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายนะ แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความเชื่อมั่นที่ประชาคมโลกมีต่อประเทศสมาชิกอาเซียน แล้วมันก็สอดรับกับทิศทางแล้วก็ยุทธศาสตร์เรื่อง Digital Transformation ของภูมิภาคอาเซียนด้วย นอกจากนี้เนื้อหายังชี้ว่านี่เป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันของประชาคมโลก ที่จะส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ICT อย่างปลอดภัย เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ควบคู่ไปกับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ เพื่อสร้างความมั่นคงทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกเลยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจจากคำกล่าวนี้นะครับคือการเชื่อมโยงประเด็นต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบเลย ทั้งมิติของการพัฒนาคือการใช้ ICT เพื่อเศรษฐกิจสังคม และก็มิติของความมั่นคง คือการป้องกันอาชญากรรม มันสะท้อนว่าสปปลาวมองว่า 2 เรื่องนี้ต้องเดินหน้าไปพร้อมกัน การเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลเนี่ยเป็นโอกาสมหาศาลก็จริง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงใหม่ๆ ที่ต้องบริหารจัดการให้ได้ การเข้าร่วมสนธิสัญญานี้ก็เลยเหมือนเป็นการสร้าง ตะข่ายนิรภัยหรือ safety net นะครับเพื่อให้การเดินหน้าสู่ดิจิทัลมันมั่นคงยิ่งขึ้น
การที่ท่านเน้นย้ำถึงความมั่นคงของภูมิภาค แล้วก็ของโลกด้วย แสดงว่าสปปลาว ไม่ได้มองปัญหานี้แค่ในประเทศตัวเอง แต่เห็นความจำเป็นของการร่วมมือในระดับที่กว้างกว่านั้น
แน่นอนครับ เพราะธรรมชาติของอาชญากรรมไซเบอร์มันไร้พรมแดนจริง ๆ การโจมตีหรือการกระทำผิดที่เกิดในจุดหนึ่ง อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปหลายประเทศได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูล การช่วยเหลือทางกฎหมาย การประสานงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นกลไกที่ขาดไม่ได้เลย การที่สปปลาวแสดงจุดยืนที่สอดคล้องกับแนวทางสากลแบบนี้ ก็เป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกนะครับถึงความพร้อมที่จะเข้ามามีบทบาทในกลไกความร่วมมือเหล่านี้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเราจะย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของตัวสนธิสัญญาฉบับนี้สักหน่อย เอกสารที่เรามีให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการก่อกำเนิดของมันไว้อย่างไรบ้างคะ
มีค่ะ ข้อมูลระบุว่า สนธิสัญญานี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่าย ๆนะคะ แต่เป็นผลลัพธ์จากการเจรจาต่อรองที่ค่อนข้างยาวนานและก็เปิดกว้างมาก ดำเนินการภายใต้กรอบของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล หรือ Intergovernmental Committee ที่ตั้งโดยสมัชชาใหญ่ UN จุดสำคัญคือ เขาเน้นว่ากระบวนการนี้มีส่วนร่วมจากรัฐสมาชิกสปชทั้งหมดเลย ซึ่งก็รวมถึงสปปลาวด้วยนะคะ มีการจัดประชุมเจรจาทางการถึง 8 ครั้ง กว่าจะสามารถสรุปเนื้อหาจนเป็นที่ยอมรับร่วมกันได้แบบเอกฉันท์หรือ Consensus ในปี 2024 ค่ะ
การที่เอกสารเน้นคำว่าเปิดกว้าง มีส่วนร่วมจากทุกประเทศสมาชิก แล้วก็เอกฉันท์นี่มีความหมายนะคะ มันช่วยเสริมสร้างความชอบธรรมหรือ legitimacy ให้กับตัวสนธิสัญญา แล้วก็ทำให้ประเทศต่างๆ รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของร่วมกัน ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อเจตนารมณ์ทางการเมืองในการนำไปให้สัตยาบันแล้วก็บังคับใช้ต่อไปนะคะ และในส่วนของเหตุผลหรือแรงจูงใจเฉพาะเจาะจงของสปปลาวเองล่ะคะ ในการตัดสินใจเข้าร่วมแล้วก็ลงนามในสนธิสัญญานี้ ข้อมูลที่เรามีได้อธิบายไว้ชัดเจนไหมคะ
ค่อนข้างชัดเจนครับ เอกสารชี้ไปที่เหตุผลหลักๆ ว่า การเข้าร่วมครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงทางการเมืองหรือ political will ของสปปลาว ที่ต้องการสร้างรากฐานทางกฎหมาย ที่มั่นคงสำหรับการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ICT อย่างปลอดภัย กล่าวคือต้องการให้การพัฒนาและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ เนี่ยเป็นไปเพื่อส่งเสริมภาคเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน การท่องเที่ยว และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับประชาชนชาวลาวในการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลครับ
ฟังดูแล้วเป็นวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าเลยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโตและพัฒนาประเทศในบริบทของโลกยุคใหม่
หมายก็เพื่อใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคม แล้วก็บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs ของ UN ดังนั้นการมีกรอบกฎหมายระหว่างประเทศที่เข้มแข็งมาช่วยรับประกันความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ย จึงเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการบรรลุเป้าหมายใหญ่เหล่านี้ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ภัยคุกคามทางไซเบอร์ กลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาครับ
โห การเชื่อมโยงกับวาระแห่งชาติแล้วก็ SDGs นี่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ ว่าทำไมประเด็นความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญระดับยุทธศาสตร์สำหรับสปปลาว มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีหรือการป้องกันอาชญากรรมเท่านั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในการพัฒนาประเทศเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นการมองแบบบูรณาการว่าความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ไม่ได้แยกส่วนจากการพัฒนา แต่เป็นปัจจัยพื้นฐาน หรือ enabler ที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของการพัฒนาในทุกมิติในโลกปัจจุบันครับ
ทีนี้พอสปปลาวได้ลงนามไปแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วมันจะส่งผลอย่างไรต่อไปบ้างคะ โดยเฉพาะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นภายในประเทศสปปลาวเอง ข้อมูลในเอกสารพอจะให้ภาพตรงนี้ไหมคะ
ให้ภาพไว้นะคะ เอกสารระบุว่าการที่สปปลาวเข้าเป็นภาคีสนธิสัญญานี้ จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินการขั้นต่อไป นั่นคือการสร้างและปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆ ภายในประเทศที่มีอยู่ ให้มีความสอดคล้องกับมาตรฐานและพันธกรณีระหว่างประเทศตามสนธิสัญญานี้ ทั้งนี้ก็เพื่อสนับสนุนให้กรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคและสากล ในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป้าหมายสูงสุดที่เอกสารระบุไว้ก็คือ เพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของประชาชนลาวจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ค่ะไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานหนักที่จะตามมา การนำมาตรฐานสากลมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบททางกฎหมายและสังคมของสปปลาว การพัฒนากฎหมายที่มีอยู่ให้ทันสมัย ครอบคลุมประเด็นใหม่ๆ ทางไซเบอร์ การสร้างขีดความสามารถให้กับบุคลากรในกระบวนการยุติธรรม หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่น ทรัพยากร และก็ที่สำคัญคือการสานต่อความร่วมมือกับนานาประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประสบการณ์ แนวปฏิบัติที่ดีที่สุดครับ
นั่นหมายความว่า ในอนาคตอันใกล้นี้ เราน่าจะคาดหวังได้ว่าจะเห็นความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ในการพัฒนากฎหมาย แล้วก็กลไกที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ในสปปลาวนะคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะเนื้อหาในเอกสารใช้คำว่า เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างและปรับปรุงกฎหมายภายใน ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนเลย ถึงความตั้งใจที่จะดำเนินการในขั้นต่อไป ไม่ใช่แค่ลงนามแล้วจบไป
นอกเหนือจากพิธีลงนามสนธิสัญญาที่เป็นประเด็นหลักแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ข้อมูลที่เรามีระบุถึงกิจกรรมทางทูตหรือการพบปะหารืออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีระบุไว้ค่ะ เอกสารกล่าวถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นนอกรอบหรือ sidelines ของพิธีลงนาม และก็การประชุมระดับสูงด้วย โดยท่านทองลุนศรีสุลิตในฐานะเลขาธิการใหญ่พรรคแล้วก็ประธานประเทศ ได้มีการพบปะหารือทวิภาคีกับท่านโตเลิม ซึ่งเป็นเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม การหารือก็มุ่งเน้นไปที่การสืบสานกระชับความสัมพันธ์ ที่เรียกว่าฮิ้วหง หรือมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ ความสามัคคีพิเศษ แล้วก็ความร่วมมือรอบด้านที่มีมายาวนานระหว่างสองพรรคสองรัฐ แล้วก็ประชาชนสองชาติ ลาวเวียดนาม ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ การพบปะกันระหว่างผู้นำสูงสุดของลาวกับเวียดนามในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ที่พิเศษ แล้วก็ความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างสองประเทศนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นความมั่นคง ซึ่งทั้งสองประเทศก็ให้ความสำคัญร่วมกัน นอกจากนี้ข้อมูลยังระบุด้วยนะคะว่า คณะผู้แทนระดับสูงของสปปลาว ที่เข้าร่วมพิธีเนี่ยได้มีโอกาสพบปะหารือในลักษณะทวิภาคีกับผู้นำแล้วก็ผู้แทนระดับสูงของประเทศอื่น ๆ อีกบางประเทศที่เข้าร่วมงานด้วย วัตถุประสงค์ก็เพื่อแลกเปลี่ยนบทเรียน แล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านการรับประกันความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ
การแลกเปลี่ยนบทเรียนกับประเทศอื่น ๆ นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะแต่ละประเทศก็อาจจะมีแนวทาง ประสบการณ์ หรือเผชิญความท้าทายที่ต่างกันไป การเรียนรู้จากสิ่งที่ประเทศอื่นทำได้ดี หรือปัญหาที่เขาเคยเจอ จะช่วยให้สปปลาวสามารถนำมาปรับใช้ แล้วก็พัฒนายุทธศาสตร์แนวทางปฏิบัติของตัวเอง ให้มีประสิทธิภาพ และก็เท่าทันสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เราก็ได้สำรวจแล้วก็พิจารณาข้อมูลจากเอกสารข่าวชิ้นนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ลองมาสรุปประเด็นสำคัญที่เราสกัดได้จากการพูดคุยกันวันนี้ดีไหมคะ อย่างแรกเลยก็คือ การเข้าร่วมแล้วก็ลงนามในสนธิสัญญาครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงออกที่ชัดเจน ถึงความมุ่งมั่นของสปปลาว ที่จะทำงานร่วมกับประชาคมโลก ในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์
ในฐานะที่เป็นกรอบกติกา เป็นเครื่องมือทางกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นพื้นฐาน ซึ่งจะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมทางไซเบอร์ที่ปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือมากขึ้น
ประเด็นที่ 3 ที่เด่นชัดมากเลยคือ การเชื่อมโยงอย่างมีนัยสำคัญระหว่างการลงนามในสนธิสัญญา กับเป้าหมายการพัฒนาประเทศในระยะยาวของสปปลาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวาระแห่งชาติด้านการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล แล้วก็เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs ซึ่งสะท้อนว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ชาติเลยค่ะ
และประเด็นสุดท้ายก็คือความพยายามทางทูตที่ดำเนินไปพร้อมๆกัน ทั้งการกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอยู่แล้วกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม และการแสวงหาความร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประเทศอื่นๆ ในประเด็นเฉพาะด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ครับ
ครบถ้วนดีค่ะ มีมุมมองหรือข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีอีกไหมคะ ก่อนที่เราจะจบการพิจารณาเนื้อหากัน
ผมคิดว่ามีจุดหนึ่งที่น่าจะย้ำอีกครั้งจากข้อมูลที่เราดูมานะครับ คือการที่เอกสารเน้นว่า การลงนามนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการปรับปรุงกฎหมายภายในประเทศ นี่เป็นสัญญาณที่น่าสนใจ มันบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการปักหมุดเพื่อเริ่มกระบวนการภายในประเทศอย่างจริงจัง
ความท้าทายที่แท้จริงหลังจากนี้ คือการแปลเจตนารมณ์ในสนธิสัญญา ให้เป็นการปฏิบัติที่ได้ผลจริง การพัฒนากฎหมายให้ทันสมัย บังคับใช้ได้ การสร้างศักยภาพของคนองค์กร และการรักษาพลวัตของความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยทั้งความมุ่งมั่น ทรัพยากร แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปว่า สปป.ลาวจะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างไรครับ
เป็นข้อสังเกตที่ชี้ให้เห็นถึงก้าวต่อไปที่สำคัญมากเลยค่ะ ทำให้เห็นว่าเรื่องราวยังไม่จบนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่น่าติดตาม งั้นดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราได้พิจารณากัน แต่คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารโดยตรงนะคะ เมื่อพิจารณาถึงการที่สปป.ลาวเน้นย้ำทั้งเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศ และการใช้สนธิสัญญาเป็นฐาน ในการปรับปรุงกฎหมายภายในแล้ว มีความท้าทายหรือโอกาสที่เฉพาะเจาะจงอะไรบ้างที่สปป.ลาวอาจต้องเผชิญ ในการนำสนธิสัญญาว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ ฉบับนี้ไปปรับใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เข้ากับบริบททางกฎหมาย เทคโนโลยี และสังคมวัฒนธรรมของตนเองคะ
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมากครับ ซึ่งการจะตอบคำถามนี้ได้อย่างลึกซึ้ง คงต้องอาศัยข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์บริบทเฉพาะของสปป.ลาวเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมเชื่อว่า ข้อมูลที่เราได้พิจารณาจากเอกสารข่าวชิ้นนี้ ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวม ความสำคัญ แล้วก็นัยยะเบื้องต้นของก้าวย่างสำคัญครั้งนี้ของสปป.ลาวได้ชัดเจนขึ้นมากแล้วครับ